สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ในช่องของ GALE WICHYY นะคะแดดในช่วงนี้นั้นก็คือเหมาะกับการแชร์เกี่ยวกับเรื่องเคล็ดลับของผิวมากนะคะ อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวหนักมากนะคะ เพราะว่าโดนแดดทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวไปไหนนะคะ เราก็จะได้รับแสงแดด UV เข้ามาที่ตัวเราทุกวันนะคะทำให้ผิวเนี่ยมันมีความแบบหมองคล้ำค่ะประกอบกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือทำงานหนักมากจะเห็นว่าเกลแบบไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยนะคะ เราก็เลยจะมาแชร์เทคนิคหรือว่าวิธีการฟื้นฟูผิวกลับมาเป็นผิวที่มีสุขภาพดีได้นะ ซึ่งเกลก็ขอบอกกันเลยนะคะ ว่าแบบเกลเป็นคนที่ไม่ได้ชอบผิวขาวนะคะ vlog ที่ผ่านมาของเกลก็คือเกลจะชอบตากแดดมากแบบเวลา vlog ไปทะเลอะไรเงี้ย วิธีการที่เราแบบใช้จริง ๆนะคะ ในการแบบจะ maintain หรือว่าทำให้ผิวเราเนี่ยมันกลับมามีสุขภาพที่ดีได้นะคะ ผิวไม่แห้งดูไม่หมอง แล้วก็มีผิวที่ดูชุ่มชื้นนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นพื้นฐานของการมีผิวที่สุขภาพดีนะคะ เวลาเราไปอาบแดดหรือว่าแบบเราไปตากแดดเป็นเวลานานเนี้ย ผิวเราก็จะมีความแห้งแล้วก็ลอกนะคะ จากการโดนรังสีมันนานๆแล้วก็อาจจะมีเรื่องของพวกฝ้ากระขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่ 1 ของเกลนะที่เกลทำทุกๆวันแล้วก็แนะนำอยากให้ทุกคนทำทุกวันด้วยนะคะคืออย่างแรกเนี่ยเกลก็จะทาครีมกันแดดนะคะ ซึ่งครีมกันแดดที่เกลเคยแนะนำไปเนี่ยก็คือทุกคนสามารถไปย้อนดูได้ในคลิปสกินแคร์นะคะ ถ้าวันไหนแดดแรงมากเนี่ยเราก็จะทาซ้ำในช่วงแบบบ่ายช่วงเที่ยงนะคะ เพื่อให้แบบมันสามารถมีประสิทธิภาพในการกันแดดได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็วิธีต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นวิธีที่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว แล้วก็ฟังกันมาบ่อยตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ ว่าแบบเราจะต้องกินน้ำวันละ 8 แก้วนะคะ ซึ่งเกลจะบอกว่าวิธีเนี้ยคือมันได้ผลจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะแบบเพื่อนเกลหรือว่าคนรอบตัวเกลเนี่ยก็คือทุกคนก็คือจะกินน้ำเยอะมากๆนะคะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะกินน้ำวันละ 8 แก้วนะคะ หรือประมาณ 1-1.5 ลิตรเนาะ แต่เกลจะบอกว่าถ้าสมมติว่าในช่วงไหนเนี่ยที่แบบผิวเราแห้งมากแบบไม่ไหวแล้วต้องการที่จะแบบทำให้ผิวเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ดูอิ่มน้ำขึ้นนะคะ เกลจะบอกว่าแบบช่วงนั้นนะเกลก็จะกินประมาณแบบ 2 ลิตรถึง 2.5 ลิตรเลยนะ ช่วงไหนที่ผิวแห้งคือแบบแห้งมาก คือเกลเป็นคนที่ผิวแห้งมากเลยนะ แบบผิวเราอะมันไม่ขาดน้ำนะคะ แล้วพอร่างกายเราไม่ขาดน้ำเนี่ย เราก็จะมีสุขภาพผิวที่ดีขึ้นจากภายในเลยนะคะ ทุกคน การกินนี่ก็คือมีผลมากค่ะ ก็คืออย่างเกลเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะก็เป็นคนที่ไม่ได้กินของที่มีสุขภาพดีอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าคือที่บ้านเกลอ่ะเขาจะกินของที่แบบมีสุขภาพดีมากอย่างเช่นแบบเราจะต้องกินผักทุกมื้อ กินอาหารที่มีผักผลไม้อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือเหมือนแบบโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ ว่าแบบเราจะต้องกินผักผลไม้ให้ได้ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ต่อวันอะไรเงี้ย คือจริงๆอะตอนแรกเกลก็ไม่รู้สึกหรอกว่าแบบตัวเองอะเป็นคนที่กินของที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรากินผักแล้วก็ผลไม้เนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายระบบภายในในร่างกายเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณโดยตรงด้วยนะคะเขาว่าแบบผักผลไม้มันมีวิตามินมีแร่ธาตุต่างๆ ของพวกนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของพวกแบบระบบภายในร่างกาย ระบบเลือดหรือว่าระบบย่อยอาหารอะไรเงี้ยค่ะทำให้แบบมันทำงานได้ปกติ ซึ่งเราจะบอกว่าแบบผิวเราอ่ะมันสามารถแสดงได้เลยนะคะว่าแบบภายในร่างกายเรา มันสามารถทำงานได้อย่างปกติหรือเปล่า ถ้าทุกคนอยากรู้ก็คือทุกคนลองสังเกตเลยนะคะว่าแบบช่วงไหนที่เรากินน้ำเยอะหรือว่าแบบเรานอนเพียงพอเราออกกำลังกายนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าแบบเราก็จะมีผิวที่ดีขึ้นยิ่งการกินน้ำเนี่ยเกลบอกเลยนะว่าแบบเห็นผลมากๆนะคะ ทุกคนลองกินน้ำเยอะๆดูนะคะ แล้วทุกคนก็จะรู้สึกว่าแบบหน้าเรามันจะดู fresh ขึ้น กินน้ำให้ได้นะคะทุกคนวันละ8แก้วนะสิ่งที่ก่อนหน้านี้เกลพูดมาก็คือ มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกินการอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เข้าใจนะคะว่าแบบทุกคนอาจจะทำงานหนักมากจนแบบเราไม่สามารถกินข้าวครบ5หมู่ได้ ซึ่งก็คือเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะคะ คือแบบยิ่งมาอยู่คอนโดมาอยู่อะไรเงี้ยก็คือสามารถรู้ได้เลยว่าการกินข้าวให้ครบมื้อก็คือยากแล้ว สิ่งที่เกลพูดมาทั้งหมดอ่ะมันจะต้องใช้ความสม่ำเสมอมากนะคะ ในการที่จะทำให้เห็นผลนะคะ เราก็คือจะต้องดูแลร่างกายตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบจุดเริ่มต้นของการมีผิวที่ดีได้นะคะ ถ้าทุกคนทำเป็นแบบรูทีนเราก็จะสามารถมีสุขภาพที่ดีพร้อมกับผิวที่ดีได้นะคะ แต่ถ้าแบบช่วงไหนที่คนแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริง ๆ ซึ่งมันมีช่วงนั้นจริงๆนะคะ ช่วงที่แบบเราจะต้องใช้หน้าเราจะต้องไปงาน เราจะต้องไปงานรับปริญญาเพื่อนเราแต่ว่าเราต้องใช้ผิวเราด่วนๆเลย ซึ่งเราไม่มีเวลาที่เราจะมานั่งแบบใช้เวลา maintain นานขนาดนั้นนะคะ ทุกคนเกลก็มีเคล็ดลับ เราก็จะมีตัวช่วยมาแนะนำทุกคนนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองคืออาหารเสริมของ vida นะคะ vida กูต้าแม็กซ์นะคะแล้วก็ vida คอลลาเจนนะคะ ซึ่ง2ตัวเนี่ยทุกคนก็คงจะแบบคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของซองใหญ่แบบนี้หรือว่าของซองแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขามีขายในเซเว่นด้วยนะทุกคน ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยมันดียังไงคะเราจะมาพูดถึงตัวแรกก่อนเลยก็คือเป็นตัว vida กูต้าแม็กเขาจะเป็นกูต้าจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งจะเป็นตัว L-glutathione นะซึ่งมาจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มีขายในประเทศไทยเนี่ยมานานมากนะคะทุกคนทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถมั่นใจในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยได้นะคะกูต้าแม็กตัวเนี้ยเขาจะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวเนาะแต่ว่าเราจะบอกว่าตัวนี้มันช่วยเรื่องของการรักษาสิวได้ด้วยนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะ แล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ ช่วยบำรุงผิวให้ผิวเนี่ยมีความสุขภาพดีนะคะ เหมือนการกินผักผลไม้ตามธรรมชาติเลย ก็คือตัวเนี้ยก็คือครบจบเลย ไม่ว่าจะช่วยบำรุงผิวแล้วก็ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวด้วยนะคะ ทุกคน คือช่วงเนี้ยเกลเป็นประจำเดือนพอดีนะคะ ก็คือหน้าคือไม่เป็นสิวนะคะทุกคนหน้าก็คือเนียนมาก ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเพิ่งกลับมาจากทะเลแล้วก็แบบต้องการใช้ผิวด่วนๆต้องการตัวช่วยเพื่อฟื้นฟูผิวด่วนๆเลย เราก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ อย่างต่อไปที่เกลจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือตัว vida คอลลาเจนนะคะ ตัว vida คอลลาเจนอันนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของผิวเหมือนกันนะคะคอลลาเจนที่มีโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ ซึ่งจะสามารถดูดซึมเข้าไปในร่างกายของเราได้ง่ายขึ้นนะ ซึ่งคอลลาเจนตัวเนี้ยก็คือจะเป็นคอลลาเจนที่ฮอตฮิตมากในวัตสันนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาก็จะเห็นผลในเรื่องของผิวนุ่มลื่นนะ ผิวดูฟูชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ผิวดูสุขภาพดีนะ ตัวนี้คือชอบมากนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นซองใหม่นะ กินเป็นแบบซองใหญ่แล้ว หลังจากที่กินแบบเป็นซองเล็กๆ แบบนี้มานะคะ ผิวที่ได้จากการกินตัวนี้ก็คือจะดูสดใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูไม่หมองคล้ำนะคะ แต่งหน้าติดง่ายด้วยนะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นผิวที่ได้จากการกินทั้งสองตัวร่วมกันเป็นเวลา 2 สัปดาห์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าผิวเนี่ยมีความสุขภาพดีมากขึ้นนะคะ
ซึ่งวิธีการกินของ 2 ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะคะ ก็ให้กิน 2 ตัวเนี้ยคู่กันนะคะ ซึ่งก็จะแนะนำให้กินในช่วงเวลาที่ท้องว่างอยู่นะพอทุกคนฟังมาถึงตอนเนี้ยทุกคนก็จะสงสัยว่าของที่คุณภาพดีแบบนี้ราคาจะแพงหรือเปล่า เราก็คือจะบอกเลยว่าไม่แพงเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองทานนะคะ ตัว vida แล้วก็ตัว vida คอลลาเจนเนี่ยจะมีขายซองเล็กนะคะ คือจะเป็นซองเล็กแบบนี้เลย ราคาซองละ 99 บาทนะคะ ซองเนี่ยตัวกูต้าแม็กก็คือจะมี 7 แคปซูลนะคะ แล้วก็ตัวคอลลาเจนเนี่ยจะมี 12 แคปซูลนะคะ ใครที่เคยกินคอลลาเจนแบรนด์อื่น หรือกินกูต้าของแบรนด์อื่นเราไม่เห็นผล ก็อยากให้ลองมากินของ vida กันดูนะคะทุกคน เราเนี่ยก็คือจะแนะนำให้ทุกคนทานตัว vida ควบคู่กันกับวิธีการที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิป ก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถฟื้นฟูผิวได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเคล็ดลับเรื่องของผิวที่เราจะมาแนะนำทุกคนในคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจแบรนด์ vida คอลลาเจนเนี่ยเกลก็จะใส่ช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ใครไปลองแล้วดีหรือว่ามี feedback ยังไงกลับมาก็สามารถมาคุยกันได้ด้านล่างนี้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย